คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผมในมิสเตอร์ซียูนะครับตอนนี้เรามาอยู่ในเกมโยกังก็วันนี้วันที่ 28คูณ3นะเราก็ จะมาแลกเหรียญในวันคูณ3เนี่ยครับมี162เหรียญนะฮะคูณ3โอเคนะ ก็ แลกเหรียญไปเรื่อยๆนะครับนะ ก็ตอนนี้มีอยู่เอาเป็นว่า 2,074 นะ82074 นะครับ นะเราจะแลกเหรียญไปทั้งหมด100กว่าเหรียญเนี่ย เราอยากจะรู้ว่าเราเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ นะ ก็เอาเป็นว่า เราจะเริ่มแลกนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคทำไมแสงกูไม่มีวะตัวหมอ ช่างมันเถอะครับ นะ162นะเพื่อความชัวร์อ้าวแม่งผิด แลกนะครับ แลกไปเรื่อยๆนะแลกแบบรัวๆเราจะได้เห็นอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับทำงานนะครับ นะ ก็มีวันหยุดคือวันอาทิตย์จะได้อัพคลิปมากน้อยก็ นะแล้วแต่เวรแต่กรรมก็แล้วกัน <laughs> ก็อยากจะอัพให้เยอะนะครับแต่อินเทอร์เน็ตแม่งมาแค่สายและสัญญาณไม่ได้ปล่อยมา มันจะยังไงกันเนี่ย คือ บอกไปก็ยาวนานเหลือเกินนะฮะเขาบอกว่า เดือน ตอนนี้ผ่านไป2 เดือนแล้วยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ โอเคนั่งหน้าบ้านก็ได้ยินเสียงรถนะฮะวัยรุ่นมันจะแว้นนะวันนี้เป็นวันเสาร์ก็แน่นอนครับ เจ้าเด็ก ไม่ได้ไปโรงเรียนก็ ปกติเลยครับ ส่วนผมก็เลิกงานนะตอนเย็นก็เนี่ยมาคลิปนะครับอ่ะ ทำให้มันดูเห็นสักหน่อยเมื่อกี้ดูไม่เห็นว่า ได้อะไรไปเท่าไหร่นะส่วนมากจะเป็นค่าประสบการณ์นะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะโดยปกติแล้วผมก็ขี้เกียจเวลอยู่แล้วนะ ก็ได้ค่าประสบการณ์มาเนี่ยก็ถือว่า ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ได้ความดีเยอะเนี่ยก็ดีนะครับ ก็นั่นไงได้ 1,500 ครับ นะครับขนาดคูณ3ได้น้อยมากนะ กดจันโยคูณ 1.5 เนี่ยคือมันเกี่ยวหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราจะลองถาม ท่านผู้รู้นะเดี๋ยวเราจะถามไปในช่องแชทว่าถ้าเรามีเหรียญจากสงครามเนี่ยถ้าไปแลกค่าความดีเนี่ยคือถ้ากดจันโยเนี่ยมีผลอะไรหรือเปล่านะฮะ ก็ไม่รู้นะฮะคือผมก็มั่วๆไป นะครับเห็นก็บอกมาอย่างนั้นเราก็ตามนั้นแล้วก็แล้วกันนะครับ ก็ดูเหมือนว่าคลาสเซียน1เนี่ยจะแลกเหรียญได้ค่าความดีเยอะกว่านะผม ในความคิดของผมนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะ เยอะจริงหรือเปล่านะ คือตัวบีมะก็ผมไม่ได้สะสมเลยนะช่วงนี้ คือกดวันต่อวันเนื่องจาก นะย้ายวันต่อวันบางวันก็ไม่ได้ว่างย้ายนะครับ แลกไปเรื่อยๆครับแลกไปเรื่อยๆคือกดมือเลยเนี่ย ไม่ต้องตั้ง auto นะครับ ที่จริง auto ก็ได้นะ คือมันแค่1 2 3 1 2 3เท่านี้ คลิกอยู่เท่านี้ครับ นะ แค่สคริปต์3บรรทัดเองนะ ก็ไม่เป็นไรครับแลกมือไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับแค่100 กว่าเหรียญชิวๆแต่ถ้า 3,000 เหรียญแลกมือเนี่ยมันก็อะไรอยู่นะครับผม เท่าไหร่แล้ว 82,074 อ่ะ ยังจำได้อยู่นะครับ ปากพูดไปแต่มือก็ <laughs> พอพูดเยอะก็แบบมือไม่ค่อยทันนะครับคือสมองสั่งงานไม่ทันนะครับ <laughs> แยกประสาทไม่ค่อยถูกเหลือ70 เหรียญนะฮะอ่ะ นิดเดียวครับจะถึงเส้นชัยแล้ว ไม่นานไม่นาน นะครับได้ค่าประสบการณ์เสียส่วนมากเนาะ ก็มีอะไรบ้างนะครับก็ ศึกชิงเจ้ายังคงบักอยู่นะส่วนวอนะครับ วอซีซั่น2อาธรรมเกือบจะไม่ลงเลยนะดีนะครับยังดีที่ผมก็เปิดธรรมะ4ตัวและอาธรรม4ตัวลงพร้อมกัน2หน้าจอหน้าจอละ4นะครับก็วิ่ง ฝ่ายไหนชนะผมก็ไม่ขาดทุนนะถือว่าผมวิ่งทั้ง2ฝ่าย พยายามวิ่งเก็บลูกบอลแดงทั้ง2ฝ่ายนะครับ ฝ่ายไหนชนะหรือแพ้ก็ แล้วไปนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับนะ ก็แต่ถ้าทำชนะก็ดีไปนะ ถ้าธรรมะชนะก็ได้นะครับก็ย้ายมาอยู่ดีแต่มันเสียเวลาตอนย้ายไงถ้าอยู่ทำอยู่แล้วก็ไม่ต้องย้าย แรม นะครับผม ตอนนี้70เหรียญผมคาดว่าน่าจะเหลือประมาณ20กว่าเนาะนะเป็นไปได้หรือเปล่าหรือไม่ได้ ก็ไม่ทราบด้วยเกล้านะครับ ก็แลกไปเรื่อยๆเนาะ กะว่าจะลงสุสานเนี่ยทำคลิปสุสานกันอีกแล้วนะทีมงานเรา ไม่รู้ว่าจะพร้อมกันหรือเปล่านะครับ ส่วนพร้อมหรือจะเวลหรือว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยตกลงกันอีกทีนะว่าจะลงสุสานหรือว่ายังไง ชิปสุสานนะครับน่าจะดองไว้ที่ร้อยเท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้เหมือนกัน เราต้องลงกันนะ ส่วนไขบอลวังเย็นเนี่ย มีคนถามว่าลองทำคลิปสอนบั๊กหน่อยคือ เอาตรงๆนะครับไม่ได้จริงๆนะครับก็หาใน Google ก็แล้วกันนะ ถ้าทำคลิปบั๊กไปเนี่ยคือแม่งตัวละครกูไปเที่ยวแน่ครับ อาจจะไปฮ่องกงเลยนะเกมจากเกาหลีแต่ไปฮ่องกงนะฮะจะโดนจับแบนสักเดือน2เดือนว่าไปนะครับ ก็เอาเป็นว่าได้มาประมาณ 4,000 กว่า 4,800 กว่านะครับขี้เกียจคำนวณ นะ100 กว่าเหรียญได้แค่ 4,000 โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ได้ไม่เยอะนะสำหรับคลิปนี้เราก็มาแค่นี้นะฮะไว้เจอกันคลิป ถัดไปก็แล้วกันนะตัวดาบนะครับผมบ๊ายบาย
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม